สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับToyota Hilux Tiger นะ แต่จะเป็นเวอร์ชั่นของประเทศญี่ปุ่นนะครับว่า ในแต่ละโฉมเนี่ยจะมีความแตกต่างกับโฉมในประเทศไทยมากแค่ไหนนะ แต่ในชื่อของญี่ปุ่นจะใช้ชื่อว่า Hilux Sport Pickup ตามนี้เลยนะครับ เปิดตัวครั้งแรกเนี่ยในช่วงปี 1997 ถือว่าจะเป็น Hilux รุ่นสุดท้ายที่มีขายในญี่ปุ่นนะ เครื่องที่ใช้จะเป็น 3 แบบในตอนแรกจะเป็นดีเซล 2 แบบนะ ก็คือ ดีเซลเทอร์โบ 4 สูบแถวเรียง 246 ซีซี รหัส 2LTE ให้กำลังสูงสุดเนี่ย 71 กิโลวัตต์ หรือ 97 แรงม้านะครับ อยู่ที่ 3,800 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 240.3 นิวตันเมตรนะ โดยจะผ่านเกียร์อัตโนมัติที่เป็น 4 สปีดนะครับผม ตอนนั้นนะ ส่วนภายในของ Tiger เนี่ย หรือ Sport Pickup เนี่ย จะเห็นได้ชัดว่าบางส่วนจะถูกเปลี่ยนไปนะ อย่างเช่นเก๊ะเก็บของนะครับ จะมีด้านบนด้วย ส่วนภายนอกภายในยังคงเหมือนเดิมนะ แต่ดีไซน์ภายในบางส่วนเนี่ย เช่นลายเบาะซันรูฟก็ยังมีมาให้นะ จะแตกต่างกับโฉมในไทยมากนะ แล้วก็จะมีเบนซิน 4 สูบแถวเรียงนะ ประมาณ 2,000 ซีซี รหัส 1RZE ให้กำลังสูงสุด 110 แรงม้านะ โดยจะให้พละกำลังเนี่ยอยู่ที่สูงสุด 110 แรงม้าที่ 5,200 รอบต่อนาทีนะ แรงบิดสูงสุด 17 กิโลเมตรที่ 2,600 รอบต่อนาทีนะ ส่งกำลังเนี่ยจะผ่านเกียร์ธรรมดา 5 สปีดกับอัตโนมัติ 4 สปีดนะ โดยดีไซน์ภายนอกเนี่ย โดยออปชันนะจะมี ABS ขับ 4 Airbag ก็มีเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะ โดยภายนอกเนี่ย กระจังหน้าดีไซน์จะเหมือนตัว Minor Change ครั้งแรกของในประเทศไทยนะ แต่ว่าจะมีการปรับบางส่วนให้ดู ให้มันต่างจากสเปคในไทยมาหน่อยหนึ่งนะ โดยเฉพาะกระจังหน้า ส่วนไอ้ตรงล้อที่เป็นฝาตบหรือฝาครอบล้อเนี่ยจะแตกต่างกว่าในบ้านเรานะ ซึ่งดีไซน์มันคล้ายไหม มันก็คล้ายนะ แต่ว่าจะมีการปรับลูกเล่นบางส่วนออกไปนะ โดยไอ้ขับ 4 เนี่ยกันชนถ้าเป็นแบบนี้คือมันก็ดูดีนะ คือมันจะออกแนวสปอร์ตหน่อย เน้นลุย เน้นใช้งานนะครับผม คือมันก็ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวเลยแหละนะครับ แตกต่างกันในบ้านเรานะ ส่วนไอ้ตรงด้านหลังเนี่ยคือมันจะมี roll bar ให้เลือก แล้วก็หน้าต่างด้านหลังนะ ไอ้ตรงหน้าต่างด้านหลังเนี่ยคือมันก็จะหมายถึงมันสามารถเลื่อนเปิดได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นในบ้านเราเนี่ย อันเนี้ยผมว่ามันไม่มีมาให้แน่นอนนะ แต่ว่าถ้าหาติดเพิ่มเนี่ยก็อาจจะได้นะ แต่ว่าจะหายากหน่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสเปคของต่างประเทศนะ เท่าที่เห็นเนี่ยตั้งแต่ Mighty แล้วก็ มาถึงวีโก้เนี่ยของต่างประเทศนะจะมีคำว่าโตโยต้าที่เป็นอักษรแบบนี้เลย ส่วนภายในของ Hilux Tiger เนี่ยเท่าที่ดูนะก็ยังเป็นโทนสีเทาเหมือนเดิม แต่ว่าจะมีถุงลมนิรภัยนะ2คู่หน้าก็หมายถึง ตรงคนนั่งกับตรงคนขับนะครับกระจกจะเป็นแบบไฟฟ้านะ ภายในคือเหมือนกันหมดนะแต่ยกเว้นคือจะมีสวิตช์แอร์แต่ไม่มีวิทยุเทป ทีนี้ในปี 1999 จะมีการปรับปรุงหน้าตาแล้วก็ภายในเล็กน้อยนะแล้วก็ยุติการใช้เครื่องที่เป็น 2L นะออกไปแล้วก็นำเครื่องที่เป็นเบนซิน 4 สูบเนี่ยแถวเรียงนะครับ 2,700 ซีซีนะรหัส 3RZFE 145 แรงม้านะครับที่ 4,800 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 235 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาทีนะโดยจะส่งกำลังเนี่ยผ่านเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดในรุ่นแคปที่เป็นรุ่นธรรมดานะครับ ทีนี้ในช่วงปี 2001 เนี่ยหน้าตาอย่างที่คุ้นเคยเลยจะเหมือนพวก Tiger D4D หรือ Sport Cruiser นะในบ้านเราแต่ว่าจะไม่มีไฟตัดหมอกนะ โดยจะเป็นในรุ่นแคปขับเคลื่อน4ล้อนะภายในก็เหมือนเดิมนะคือจะไม่มีวิทยุเทปนะแต่พวงมาลัยเนี่ยจะมีการปรับโฉมใหม่ก็คือแบบ4ก้านนะ โดยเก๊ะเก็บของก็ยังเป็นเหมือนเดิมก็คือด้านบนนะครับมีเพิ่มเติมนะ ส่วนเกียร์จะเป็นอัตโนมัติ4สปีดเช่นเคย โดยจุดเด่นเนี่ยคือ roll bar พร้อมไฟเบรกนะกันชนทรงยอดนิยมเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวถังนะตัวถังรถยนต์เลย โดยจะเป็นในรุ่นขับ4นะโดยจะมี roll bar ติดเพิ่มมาให้จากโรงงานนะ ต่อไปจะเป็นรุ่นที่เป็นแคปธรรมดานะ คือถ้าเป็นในบ้านเราอ่ะคือจะไม่มีไอ้ตรงด้านหลังที่เป็นม่านด้านหลังนะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะไม่ใช่แบบนี้นะด้านหน้าจะเป็นอีกแบบหนึ่งคือจะเป็นเฉพาะของตัวเตี้ยพวก4ประตูหรือแคปนะโดยหน้าตาจะเป็นของ Sport Cruiser หรือพวก D4D นะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นขับ4เช่นเคยเป็น4ประตูนะสีจะเป็นแบบ two-tone เช่นเคย นะครับ แต่ว่าก็จะมีกระจกด้านหลังเช่นเคยนะแต่ไม่มีไฟตัดหมอกนะ แต่ที่สังเกตได้เนี่ยพวกส่วนของ roll bar เนี่ยคือจะไม่ใช่สีเดียวกับตัวถังนะ คือจะเป็นสีโทนแบบสีบรอนซ์แต่ว่าไปตัดกับสีที่เป็น two-tone ด้านล่างนะครับผม ไอ้ส่วนของภายในเนี่ยหน้าปัดเรือนไมล์เหมือนกับในบ้านเราก็เป็นสีน้ำเงินประมาณนี้นะหลายคนน่าจะคุ้นกันนะครับผมแต่คอนโซลเนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะ แต่ในบ้านเราอ่ะคือจะได้โทนที่เป็นสีเบจออกมานะไม่เหมือนในบ้านเราเลย โดยญี่ปุ่นเขาจะเน้นโทนที่เป็นโทนสีเทาๆแบบนี้แหละนะครับ โดยจะขายไปเรื่อยๆจนถึงปี 2004 นะจะมีเครื่องยนต์ดีเซล 5L ขับ 4 เกียร์ธรรมดานะแล้วก็เลิกขายในที่สุด ซึ่งคลิปนี้เนี่ยสรุปว่าเป็นการส่องออปชั่น Hilux Tiger ในญี่ปุ่นนะ โดยจะชื่อเนี่ยจะเป็น Sport Pickup นะครับผม คลิปนี้ถ้าเกิดข้อมูลตกหล่นผิดพลาดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ โดยเป็นการส่องออปชั่นแต่ว่าโฉมนะว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกันด้วยนะฮะ
ご意見無用、頑固一徹。たとえ白でも黒と言い切る。人の目気にせず保つマイペース。
ニューハイラックスピックアップナウオンストリート
人と同じじゃねえ気性。常に自力本
RBX バージョンキャルルックデビュー。
天我にあれは。